สวัสดีค่ะ พบกับช่างสาระDEEค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนในเรื่องของสาระ Excel นะคะ ซึ่งจะสอนวิธีการแทรกเครื่องหมายใน Excel นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในการแทรกเครื่องหมายใน Excel นะคะ ก็ให้เราเลือกที่เซลล์ที่เราต้องการที่จะแทรกเครื่องหมายนะคะ หลังจากนั้นให้เราไปที่แทรกค่ะ เมื่อมาที่แทรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราไปตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ก็จะมี pop-up ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็ให้เราเลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะคะ ในวันนี้แอดมินก็จะใช้เป็นข้อความปกติตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกที่สัญลักษณ์ที่เราต้องการที่จะแทรกลงไปนะคะสำหรับเนื้อหาของแอดมินนะคะ ก็จะเป็นการเช็คชื่อการเข้าเรียนนะคะแอดมินก็จะเลือกเป็นเครื่องหมายถูกนะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือกที่แทรกค่ะ เครื่องหมายของเราก็จะมาอยู่ในเซลล์ที่เราต้องการนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ต้องการที่จะแทรกหลายๆเครื่องหมายในเซลล์เดียว ก็ให้เพื่อนๆทำการเลือกเครื่องหมายอื่น แล้วก็แทรกเมื่อได้เครื่องหมายครบตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ให้เราปิดลงค่ะ ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการที่จะแทรกอีกเซลล์หนึ่งนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกที่เซลล์แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปที่สัญลักษณ์ แล้วหลังจากนั้นก็เลือกเครื่องหมายที่เราต้องการและแทรกค่ะ ในการแทรกนะคะ เราจะแทรกได้ทีละเซลล์นะคะ ซึ่ง 1 เซลล์สามารถแทรกได้หลายเครื่องหมายได้เช่นกันนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแทรกสัญลักษณ์ในเซลล์นะคะ แล้วในกรณีที่เพื่อนๆนะคะ ต้องการที่จะแทรกในเซลล์อื่นนะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปคลิกที่แทรกแล้วก็เลือกสัญลักษณ์เหมือนกับครั้งแรกนะคะ โดยที่เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกเซลล์ที่เราต้องการ หลังจากนั้นนะคะทำการคลิกขวา1ครั้งแล้วเลือกคัดลอกนะคะ ก็จะมีเส้นแบบนี้ขึ้นมานะคะ หรือเพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะทำการคัดลอกโดยการกด Ctrl C ก็เป็นการคัดลอกด้วยเช่นกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกเซลล์ที่เราต้องการที่จะวางนะคะ และกด Ctrl V ก็จะเป็นการวางเครื่องหมายนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ว่าเราต้องการที่จะวางเครื่องหมายเดียวกันทั้งแถบนะคะ ให้เราเลือกที่เซลล์ที่เราต้องการนะคะ ตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เอาเมาส์ไปวางไว้ข้างล่างขวาของเซลล์นะคะ ให้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ลากลงมาเลยค่ะ ลากลงมาตามความต้องการของเรานะคะ หลังจากนั้นปล่อยเมาส์ เราก็จะได้ เครื่องหมายที่เราต้องการนะคะ และอีกวิธีหนึ่งที่เราทำได้ง่ายๆนะคะ ก็คือการคัดลอกเครื่องหมายโดยการเลือกเซลล์ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็วางเมาส์ไว้ที่ข้างล่างขวาของเซลล์ที่เราต้องการเหมือนเดิม แล้วก็ให้เรานะคะทำการดับเบิลคลิก เราก็จะได้เครื่องหมายของเราโดยที่ทำได้ง่าย ๆนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการแทรกเครื่องหมายใน Microsoft Excel ก็ไม่ยากเลยนะคะ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเอาเทคนิคนี้นะคะ ไปปรับใช้ในการทำงาน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ แบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ